สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ผู้จัดการแวะจะมาลักไข่บ่าวนิว
<laughs>
อย่างไว้ว่ามีไผมาเก็บไข่ผู้จัดการจะมาลักไข่ได้บ้างใช่ล่ะไปทางไหนรอนรอเนี่ยเลี้ยงไว้หลายอยู่บ่คะเนี่ย
นี่แหละ เข้าไปติล่ะ
มาคือเรา
เปิดติล่ะ นี่เด้ประตู โอ้ย
ว่าได้อะไรล่ะ
บ่ได้กินดอกไข่บ่เห็นบ่มองเปิดประตูนี่เด้ก่อน
ทางนี้บ่
<laughs> โยเข้าไป
เขาข้างในเนาะใกล้จะออกอยู่บ่นี่ อ้า ไม่ได้เก็บตั้งมือเลยนี่
หืม
ยังไงคุณพี่ ไม่ได้เก็บตั้งมือแล้วค่ะเนี่ยป้าดที่ตัว เอ๊ะเขาแรงแรง อันเอาตัวนี้เอาไว้แล้วก็เอาถาดไปเอาอันนี้ไปเลยบ่
<laughs>
จักมือเก็บเทื่อหนึ่งค่ะนี่
แล้วแล้วแต่เวลาว่าง
แล้วได้เวลาว่าง
ครับ
อันขออนุญาตไผมาสัมผัสไผกันเนี่ยนี่
<laughs>
ฮะ ไผมาสัมผัสไผกันเนี่ยนี่โอ้มามา โอ้ยอย่าเห่าสิลูกมาลักไข่เขาให้เขาทายให้พร้อมอืม เอาไว้เป็นหลักฐาน
พอแล้วเหลือไว้สองหน่วย
เขาก็จะหูหมองเขาไหมวะ
อืม
นานหูอีกแล้วนี่
ว่าน่ะเต็มเลยพันนะ
ว้าว แน่ เมนูหยังคะมื้อแลงไข่พะโล้บ่
บนห้างหนึ่งพันนะ
โอ้ยนี่เขาจะบ่จิกบ่
อ่ะจกเบิ้งล่ะ
เว้ย พออีเล่นหรือบ่อีหลีเนี่ย
<laughs> จากละล่องจกเบิ้งทีละน่ะ จกเบิ้งมีหลายบ่
เอาแต่จกแนวไหนเขานอนคุ้มมาอยู่เนาะ
เอาก็ลูบเบิ้งไปใต้ท้องมันทีละ เฮ้ย
พี่นิวเอาอีหลีจกได้อยู่บ่เนี่ย
<laughs> ฮะ ได้สิไป
เออแล้วเขาจิกมือมาจะเฮ็ดจังได
อืม ฮึบ
โอ้ยว่าตัวเลยบ่นี่ ตัวอยู่บ่นี่
<laughs> สิไปตัวอหย่างว่าสิไปตัวไก่อหย่างว่าสิมาจิงว่าเป็นไก่บ้า
เอามันก็หวงไข่บ่
<laughs> ลองเบิ่งติล่ะ
เอาอีหลีบ่
เอาลองเบิ่ง
หลวงเข้าไปข้างในเลยบ่
แม่น
ถ้าถือขี้มันจะเฮ็ดจังได
โอ้ยก็ไปล้างแล้วตัว <laughs> ฮึบ
พี่นิวเดี๋ยวเดี๋ยว เลย
แม่นบ่
แม่นอุ่นแห้ง
กำลังไข่
โอ้ยมันจะกัดวันนี้จิกวันนี้
แล้วมันตอดเด้ไปหาลักไข่เขา
นั่น เอาอีหลีบ่อีหลีมันจะจิกกี่บ่
ฮะ
มันจะจิกบ่ค่ะเนี่ย
ว่าจักแล้วไผสิฮู้
โอ้ยเขาพ่อจำนี่แล้วนี่พ่อกินแรงพอดีเลย รอดมืออื่นพอดี ใส่บอกว่ามันบ่ดูไง ไปพอแล้ว
ลัก ลักไก่ลักไข่เขา
พอแล้วพอแล้วมันจะจิกไงมันมันตกใจอ่ะ
เต็มเลยครับ
นี่ค่ะพี่น้องนี่คือ ไก่มาลักไข่ของพี่นิวลักไข่บ่าวนิว <laughs> มาขโมยไข่บ่าวนิวนะคะเด้อไป มีมีแค่ไอ้ของเดียวนี่บ่ค่ะ
มีซ้ำนี่ล่ะสิบตัว
ตัวนั้นเป็นไก่ไก่ไก่ชนบ่
ไก่ชนไก่บ้าน
ตัวนั้นไก่บ้านบ่ค่ะ
ครับ
เอาละที่ว่าไก่สีดำนั่นคือตัวไหน
ไก่สีดำคอกผมอยู่หลังบ้านครับ
อ๋อไปค่ะ
คนละคอก
เมนูเย็นนี้ปลาไข่เจียวเนาะไป
<laughs>
ค่ะ